สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ชมคลิปของเราอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังอยู่อย่างหนึ่ง คือของเราเนี่ยเคย ปวดหัวหงุดหงิดอึดอัดมากเลยกับการที่จะถ่ายเท ข้อมูลส่งไฟล์ระหว่างเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันยุ่งยากมากเลยนะโดยเฉพาะ iPhone เนี่ยเจ้าตัว iPhone เนี่ย นะครับ เจ้าตัว iPhone เนี่ยนะเราจะส่งข้อมูล เราจำเป็นมากเลยที่เราจะเอาไฟล์จาก Android เนี่ยส่งไปที่ iPhone มันไม่รับ ยังไงมันก็ไม่รับนะครับ จะส่งจาก iPhone เข้ามาที่ Android เพื่อเอามาทำใช้งานอะไรทำอะไรใน Android เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เป็นรูปภาพเป็นคลิปเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะเอาออกจาก iPhone เนี่ย มาลง Android เนี่ย โหโคตรยากมากเลย ต้องเอาสายมาเสียบ iPhone ก๊อปออกไปที่โน้ตบุ๊กจากโน้ตบุ๊กก๊อปมาใส่เนี่ยโอ้โหมันวุ่นวาย เคยอึดอัดหงุดหงิด กับมันมาหลายรอบแล้ว กว่าจะมาเจอวิธีการที่ สามารถที่จะส่งข้อมูลระหว่าง iPhone ไปลง Android ได้แบบง่ายๆโดยมันไม่งองแง คือเจ้า iPhone เนี่ยมันคอยจะงองแง มันไม่เอาใครอะไอ้เจ้าเนี่ย มันไม่เอาใครอะ โลกส่วนตัวมันสูงมันไม่เอาใครเลย มันไม่รับอะไรของใคร ไหนอะเดียวมันก็ไม่เอาของมันไปให้ใครง่ายๆเอาของมันออกไปให้คนอื่นน่ะได้แต่ว่ายากหน่อย แต่ถ้าจะเอาจากของ Android ไปใส่มันเนี่ยไม่ต้องพูดเลยมันไม่เอานั้น ไม่เอานั้นแต่เรามีวิธีแล้ววันนี้นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมใครที่มีปัญหาเหมือนเราเนี่ยอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะทำยังไงให้มันง่ายกว่านี้ ไปดูกันเลย ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ เครื่อง Android นะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นเครื่องของ iOS นะครับระบบ iOS ทีนี้เราจะเอาข้อมูลจาก เจ้า iPhone เนี่ยจากระบบ iOS นะครับไปลงที่ Android นะครับ Android ตัวเครื่องนี้ก็เป็น Vivos1 นะครับ แทนที่เราจะต้องใช้สายมาพ่วงเนี่ยให้ลุ่มล่ามอะไรให้วุ่นวายเนี่ยแล้วหรือเราจะใช้ บลูทูธเนี่ย ซึ่งจริงบลูทูธมันก็ถ่ายส่งไฟล์ได้แต่ว่าบลูทูธเนี่ยพอติดต่อกันแล้วเนี่ยบางทีก็หาไม่เจอบ้างอะไรบ้างเนี่ยโดยมากเจ้าตัวเนี้ย เจ้า iPhone เนี่ยจะเป็นเจ้าปัญหาเพราะว่าพอเปิดบลูทูธแล้วปั๊บเนี่ย ทั้งที่เราเปิดบลูทูธตรงนี้บลูทูธของAndroid เนี่ยหาเครื่องของ iPhone เนี่ยเจอของ iOS เนี่ยแต่เจ้าระบบ iOS เนี่ยมันบอกว่ามันไม่เจอ Android มันไม่รู้จัก มันไม่ติดต่อด้วย ถ่ายเทข้อมูลก็ลำบากนะครับ ก็เลยถ้าจะใส่ไอเนี่ยอะไรนะ OTG เนี่ยเอา OTG มาใส่ข้างท้ายนี่ใช่ไหมครับเนี่ยใส่ข้างท้ายเนี่ยแล้วก็ก๊อป OTG ออกมาแล้วเอา OTG มาใส่เครื่องนี้มันก็วุ่นวายอีกแหละมีวิธีง่ายครับ นี่เลยครับ เราไปเจอแอปแอปหนึ่งครับ ชื่อ Shareit นี่ครับ ใช้ตัวนี้เลย นี่ฮะใช้ตัวนี้เลย Shareit เนี่ยติดตั้งไว้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ติดตั้งเสร็จปั๊บเราเปิด2อัน Shareit เปิดทั้งคู่นะครับ แล้วก็มันจะมีโฆษณาเขาเป็นโปรแกรมฟรี นะเป็นแอปฟรีไม่เป็นไรเราก็โอเคให้เขา เสร็จแล้วเราจะเอาไฟล์งานของเราเนี่ย นะครับไม่จะเป็นคลิปเป็นภาพเป็นไฟล์ Word อะไรก็แล้วแต่จากเครื่อง iOS เนี่ยไปลงที่ Android เนี่ยเราติ๊ก iOS เป็นตัวส่งนะครับ iOS นี่เป็นตัวส่ง ส่วน Android เนี่ยเป็นตัวรับ เป็นตัวรับ พอติ๊กเสร็จแล้วติ๊กส่งแล้วส่งแล้วไม่มีอะไรนะครับ ภาคส่งเนี่ยของ iOS เนี่ย ไม่มีอะไรมันก็จะมาขึ้นให้เราเลือกไฟล์หรือว่าจะเอาไฟล์อะไรนะครับ จะเอาไฟล์ทั่วไป หรือจะเอาเป็นภาพถ่าย มีภาพถ่ายมีวิดีโอวิดีโออยู่ในห้องไหน มีภาพพาโนรามาภาพบันทึกหน้าจออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจะส่งให้เราติ๊กเลือกเอา ทีนี้นี่เขาเตรียมส่งแล้วนะเขาเตรียมส่งไม่ต้องทำอะไรมาก ในส่วนของ Shareit นะครับ ส่วนไฟล์ของ Android เนี่ย ให้เปิดบลูทูธเราก็ติ๊กเปิดไปนะครับ เปิดไปเลย นะฮะ ครับ เนี่ยเปิดบลูทูธเรียบร้อยขายติ๊กที่ถัดไป นะก็แตะตรงถัดไป พอแตะถัดไปปั๊บ ของ ค่าย Android เนี่ยของ vivo เนี่ยนะครับ มันก็จะให้ นี่มาให้ เป็นรหัส Wi-Fi ของเขามา มีรหัสผ่านแล้วก็มีบาร์โค้ดเอ้ยไม่ใช่QR code นะครับ เนี่ยที่กำลังรอผู้ส่งอยู่ ฝ่ายผู้ส่งเนี่ยมันยังส่งไม่ได้นะครับ มันจะต้องหาไอ้ตัว Wi-Fi ของอันนี้ให้เจอก่อน วิธีการคือเราจะต้อง ย่ออันนี้ลงนะครับ ย่อหน้า Shareit ของไฟล์ iOS ลง แล้วก็ไปเปิดที่ตั้งค่าของ iOS แล้วก็ไปติ๊กที่ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของ iOS มันก็จะมาเจอ Wi-Fi ของ นี่นะครับ Android Share 1875 นี่ครับ Android Share 1875 เราก็ติ๊กเข้าไปที่ Android Share 1875 ในฟากของ iOS นะครับ ในฟากของ iOS แล้วใส่รหัสผ่านลงไป นะครับ รหัสผ่าน นะครับ รหัสผ่านมันจะอยู่ใต้ล่างนี้นะครับใต้ล่างตรงนี้รหัสผ่านนะอันนี้เราจะใส่แล้วนะรหัสผ่านใน 6A สมมุตินะครับ เราใส่ตามนี้เลย 6 แล้วก็มา A ต่อไป 3A 3 แล้วก็ A ต่อไป 42 AA 42เราก็ใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลย รหัสเนี่ยในการโคงานแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ รหัสเขาจะไม่ตรงกัน ครับ รหัสเขาจะไม่ตรงกัน เสร็จแล้วใส่รหัสแล้วเอาจอยเลยนี่ครับ สัญลักษณ์ของในค่าย iOS เนี่ยจะขึ้นแล้วว่ามีเครื่องหมายถูกที่หน้า Wi-Fi ของ Android Share 1875 เรียบร้อย เราก็ ปิดหน้าตั้งค่านี่ทิ้งนี่ไปเลยครับ ปิดหน้าตั้งค่านี่ไป ครับ ปิดหน้าตั้งค่านี่ไป แล้วก็เปิดหน้าของ Shareit มานะครับ เปิดหน้า Shareit มานะครับ เปิดหน้า Shareit มาเรียบร้อย เราจะส่งอะไร ในที่นี้สมมุติว่า ของเราเนี่ยจะส่งคลิปวิดีโอ จะส่งคลิปวิดีโอนะครับ ส่งอะไรไปดี เนี่ย จะส่งกี่คลิปก็ได้นะครับส่งสมมติว่าเราส่งอันนี้ไป แต่ติ๊กไปเลยนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายถูก1คลิป2คลิป3คลิป คลิปเดียวก็ได้นะครับ หรือจะส่งกี่คลิปก็ได้10 20ได้หมดนะครับ4เอาแค่3แล้วกันเพื่อประหยัดเวลานะครับ ถ้าส่งเยอะมันก็จะใช้เวลาเยอะหน่อย อันนี้เอาสมมติเราส่งแค่3คลิป นะจริงๆแล้วทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาในการถ่ายเทข้อมูลมันก็จะนานขึ้นตกลงเลย แต่ตกลงปั๊บในฟากของ iOS มันก็จะขึ้นว่า unknown ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ iOS ตัวนี้ก็คือ Android มันบอก unknown ไม่รู้จักไม่เป็นไร เราติ๊กเขาเลยไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร แค่นี้ครับ มันไม่รู้จักแต่มันก็ยอมให้ส่งข้อมูลโดยใช้แอป Shareit เป็นตัวบังคับ เป็นตัวบังคับ เป็นตัวส่งผ่านข้อมูล นะฮะตัว iOS มันไม่ยอมส่งโดยตัวของมันนะ ก็เอา Shareit เนี่ย Shareit เนี่ยสามารถที่เข้าไปถึงข้อมูลไฟล์ต่างๆของ iOS ได้ แล้วก็ ดึงเอาข้อมูลเหล่านั้นมา ทั้งเป็นไฟล์ภาพถ่าย ไฟล์วิดีโอ ไฟล์งาน ไฟล์ Excel ไฟล์ PDF อะไรได้หมด นะสามารถติ๊กแล้วก็ส่งมาได้เลยเนี่ยมันก็ส่งมาแล้วนะครับเนี่ย นี่คือเวลาในการส่ง นะเวลาในการส่งนะครับ ส่งมาแล้วเนี่ย ส่งมาแล้ว เหลือเวลาอีก 4.7 นาที ส่วนอันนี้ก็คือไฟล์ที่มีคำว่าเล่นนี้ก็คือ ส่งเสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนอันนี้กำลังส่งอยู่นะ ตัวเลขมันกำลังวิ่งอยู่ มันจะส่งทีละไฟล์นะครับ ทีละไฟล์เรียงไป นี่ตัวเลขวิ่งอยู่ครับ ไฟล์นี้ 1.66 กิกะไบต์ 1.66 กิกะไบต์ก็เลยนานหน่อยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นระดับเมกมันก็จะไวแต่ถ้าเป็นจิกนี่ก็จะช้าหน่อย นะ อันนี้เราถ่ายไฟล์วิดีโอนะครับไฟล์วิดีโอส่วนอันนี้ก็เป็น ตัวเลขข้อมูลที่ส่งมาแล้วเนี่ย500กว่าเมกแล้วนะครับ เนี่ย500กว่าเมกแล้วไวนะครับการถ่ายเทข้อมูลก็ไวโอเคเนี่ยมีประโยชน์มากเลยในกรณีที่บางทีเราใช้ สมมติว่าเราใช้ Android จะไปเจอเพื่อนกันเพื่อนใช้ iOS อย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเราเฮ้ยเพื่อน หวานเพื่อนถ่ายรูปหน่อย เพื่อนถ่ายรูปให้เราหน่อยเพื่อนก็ถ่ายให้เราโอ้โหไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยถ่ายให้เราซะอย่างเท่อย่างสวยเลย เสร็จแล้วพอเราจะ เอาภาพมาลงเครื่องเรา โอ้โหทำไงอะคันนี้ นะยุ่งยากเลยเราก็จะใช้แอปตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอปตัวนี้สามารถที่จะลงติดเครื่องไว้ได้เลย นะครับเป็นยาสามัญประจำเครื่องไปเลยนะครับแอปตัวนี้ Shareit เนี่ยโอ้โหมันสะดวกมากเลยมันครอบจักรวาลมากเลยนี่ใช้เราชอบใจอ่ะก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆได้ทราบกันว่า เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันดีนะถ้าใครที่ไม่มีปัญหากันแล้วไปแต่ถ้าใครที่มีปัญหาหรือว่ามีความต้องการจะถ่ายข้อมูล ถ่ายไฟล์ข้อมูลไฟล์งานจาก iOS ไป Android เนี่ยแล้วติดปัญหาเนี่ย ใช้อันนี้เลย รับรองว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะ ครับ ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลย เนี่ยของตัวเราเองเนี่ยบางทีเราใช้ iPhone เนี่ยเจ้า iOS เนี่ย ไปบันทึกคลิปวิดีโอ ครับเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเจ้า iOS เนี่ยเจ้า iPhone เนี่ย ประสิทธิภาพกล้องของเขาการบันทึกภาพอะไรพวกนี้ ของเขาจะเป็นธรรมชาติมาก แล้วการโฟกัสของเขาจะไวนะครับโฟกัสจุดต่างๆนั้นจะนิ่งจะไวมาก นะครับไม่ค่อยหลุด งั้นก็พอไปใช้ไอตัว iPhone iOS เนี่ยบันทึกคลิปมาเนี่ย เราก็จะต้องเอาคลิปออกมาลงที่ ไอ Android เพราะว่าเราใช้ Android เนี่ยเป็นตัวตัดต่อไงใช่ไหม เราใช้แอปใน Android เป็นตัวตัดต่อรู้สึกว่ามันจะคล่องตัวกว่ามันจะคล่องตัวกว่า เราก็เลย แต่จริงๆแล้วคนอื่นอาจจะไม่จำเป็นนะอาจจะใช้iOS เนี่ยตัดต่อในนี้ตัวเดียวเลยก็ได้ในเครื่องเดียวกันเลยแต่ของเราเนี่ยเราถนัดที่จะใช้ ไอ้ตัว Android เนี่ยทำงานเพราะว่ามันดูเหมือนจะมันจะคล่องตัวกว่านะ มันมีความรู้สึกยึดติดอย่างนั้นนะ เนี่ยก็เลยต้องเอาข้อมูลเนี่ยออกจาก iOS มาลง Android เพื่อทำงาน ขั้นตอนต่อไปทำงานใน Android ไง เนี่ยก็เลยต้องโอ้มันให้วุ่นวายหมดตอนนี้พอมาเจอแอปที่ชื่อว่า Shareit เนี่ยโอ้โหชีวิตดีขึ้นมากมาย ไอ้ที่เคยเครียดไอ้ที่เคยหงุดหงิดไอ้ที่เคยยังไงทำไมเป็นงี้อะไรเงี้ย เนี่ยที่เคยต้องเอาสาย Data มาต่อพ่วงใช้โน้ตบุ๊กมาช่วยให้มันให้วุ่นไปหมดก็เป็นอันว่าขั้นตอนวุ่นวายเหล่านั้นนะตัดทิ้งไปเลยตอนนี้แค่นี้รอเวลาแป๊บเดียวนี่จะเสร็จแล้วครับเนี่ยเหลืออีก42วิเนี่ย40วิแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว นะครับตอนนี้ไฟล์ที่2อันที่ 1.66 จิกอ่ะมันจะเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ย 1.61 แล้ว62เนี่ย63 64 65 66เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยไฟล์ที่3เนี่ย146 เมกเนี่ยโอ้เด็กๆเลย นะฮะเด็กๆเลยถ่ายเทข้อมูลไวด้วย เนี่ยดูนะครับ146 เมกเนี่ย แป๊บเดียวเข้าไป70แล้ว80แล้ว90แล้ว100แล้ว นะ110 120ไวมากครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย อีก2วิ1วิเสร็จแล้ว เรียบร้อยพอเสร็จปั๊บเขาก็จะพลิกจากแถบสีเขียวเป็นแถบสีน้ำเงินตัวเลขก็จะหยุดนิ่ง ตรงท้ายคลิปที่เราก๊อปมาก็จะบอกว่าเล่นเล่นเล่นแสดงว่าเขาเสร็จ การถ่ายเทข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราจะทดสอบจากตรงนี้ก็ได้ เนี่ยฮะคลิกที่เล่นเนี่ยเพื่อเป็นการทดสอบว่าคลิปที่ก๊อปมาสมบูรณ์ไหมเนี่ยครับ เนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะเช็คได้เลย เนี่ยนะครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีการที่ใช้ แอป Shareit เข้ามาช่วยในการถ่ายเทข้อมูลข้ามค่ายระหว่างค่าย iOS กับค่าย Android ซึ่งเป็นปัญหามากมายอันนี้ปัญหาเหล่านั้นจบ นะครับจบด้วย แอป Shareit ทีนี้เมื่อถ่ายเทข้อมูลเสร็จแล้วทำไงครับไม่มีอะไรยากครับปิดไปเลย นะฮะ ปิดเสร็จเรียบร้อยปั๊บปิดทิ้งไปเลยครับเฉยๆเลยดื้อๆเลย อันนี้ก็ ปิดทิ้งไปเลย นะทิ้งไปเลยดื้อๆแต่การตั้งค่าเมื่อกี้เราตั้งทิ้งไว้ใช่ไหมครับพอเราปิด Shareit ในฟากของ Android เนี่ย ของฟาก iOS มันก็จะกลับไปใช้ Wi-Fi อันเดิมนะครับที่ก่อนที่จะ Shareit จะมีการเปลี่ยน Wi-Fi ไปเป็นของ Shareit มันจะกลับไปใช้อันเดิมแล้วก็โอเคปิดทิ้งไปกลับสู่สภาพเดิม เรียบร้อยนะครับก็คลิปนี้ก็คิดว่า มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆส่วนหนึ่งที่มีปัญหากับการ ถ่ายเทข้อมูลข้ามค่ายระหว่าง iOS กับ Android ได้พบหนทางสว่างเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับอาจจะมีแอปอื่นๆอีกที่ทำหน้าที่คล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราค้นพบก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคครับผมมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ